ร้าน บักเขือใหญ่หกเก้านะครับ นี่โอ้ สบายดีไหมคะ นี่กำลังทำเลยร้อนๆ เป็นมะเขือยักษ์ใหญ่ยาวยักษ์นะ บักเขือใหญ่ร้านบักเขือใหญ่ ตลาดสีหอมนะครับ นี่ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอานี่ โอ้โหแม่เจ้า มันใหญ่มาก โอ้โห ใหญ่ปานนั้น ดู อ่า อันนี้ราคายังไงครับน่ะ
ห้าหมื่นห้าเจ้า
สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ห้า ห้าสิบห้าพันเจ้า
ห้าสิบห้าพัน ห้าสิบห้าพันกีบ ห้าสองสิบก็ร้อยหนึ่ง เป็นร้อยเหมือนกันนะ เออเป็นร้อยเหมือนกันนะ นี่ ทำจาก ทำจากไอ้ผงมาล่าแล้วก็ มีหมูนะปรุงรสนะด้วยหมูนะครับทรงเครื่อง นี่ เด็กวัยรุ่นเขาชอบมาซื้อกินกัน นี่ครับ หอมมากเลย
เสือบอ
หอมๆเลยนี่ อืม ร้อนมากนะควันออกเลย อันนี้มันคนละรสชาติเหรอหรือเหมือนกัน
คือกันเจ้า
อ๋อเหมือนกัน น่าคือสุกแล้ว
นี่จะรสชาติเดียวเจ้า
มะเขือมันใหญ่มาก นี่มีคนมาซื้อ อ่า แล้วแล้ว แล้วลูกใหญ่ๆเนี่ยราคาเท่าไหร่อ่ะ
ราคาเดียวกันเจ้า
ราคาเดียวกันโอ้เลือกได้ใช่ไหม ถ้ามันมันคนละแบบเขาก็เลือกอันใหญ่ดิ
อันนี้ลูกที่ว่ามันก็เจ้าแถมให้ซื่อ
อ๋ออันนี้มาโชว์เฉย
ๆบอบอปิ้งคือกัน
ปิ้งคือกัน อ๋อก็ปิ้งคือกัน นี่ดูซะก่อนนี่ขออนุญาตเขาจับนะโอ้โหดูดิ มันใหญ่มาก อืม อ่านี่กำลังเดือด อันนี้กำลังเดือดเขาบอกว่ามันเป็นมะเขือจีนนะ มะเขือจีน อันนู้นเผาแล้วเหรอ อ๋อเผาเสร็จแล้วก็ อันนี้เตรียมทำแล้ว นี่ นี่มาดูวิธีการทำ ขายดีนะ
พอได้ขายเจ้า
พอได้ขายเนาะ
ซื้อมะเขือบอ
ห้าหมื่น งอก็ต้องตัดให้พอดีอยู่ดี ตัดทิ้งอยู่ดีเนาะ อ่าตัดทิ้ง นี่กำลังเดือดมาดูกันอ่ากำลังเดือดเลย นี่โอ้ไฟลุกไฟลุก ที่เขาทำแบบนี้ ผมเคยกินแล้วนะ อร่อย นี่มันเหมือนกับเนยเลยด้วยเลยใช่ไหม
เอ่อเป็นซอสกระเทียมเจ้าบ่มีเนยเจ้า
ผสมเนาะ อ๋อซอสกระเทียม ไม่มีเนยเป็นซอสกระเทียม
มีแต่น้ำมันงา
อ๋อ ซอสกระเทียมน้ำมันงา แล้วก็หมูสับเนาะ เทียมหมูสับ
เจ้า
อืม ให้หมูเยอะมาก อ่า นี่ผงหม่าล่า อ่า แล้วก็มาใส่เตาย่างแบบนี้ นี่ ตลาดสีหอมนะครับ สีสวยมาก แล้วก็ใส่ต้นหอมเข้าไป อ่า ว้าว มะเขือยาวตลาดสีหอมนะครับ นี่